อ๋อเขาจะเอาเตียง เตียงนอนเตียงนอนอะ ให้แม่ช่วยทำนี่นี่ไงฐานมันเก็บไว้ฐานมันเก็บไว้ อ่ะอ่ะเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับอ่ะ test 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 นอนสินอนได้ยัง <laughs> ทำไมมันพังอะ
เดี๋ยวตอนนี้ป๊าป๊าจะไปดูแล้วครับผม <laughs>
อ่ะสวัสดีครับวันนี้น้องบีมอยู่ที่ Kidzoona เซ็นทรัลพระรามสองนะ อยู่ชั้นสี่นะครับใกล้ๆกับโรงหนังเมเจอร์นะครับอ่าไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นข้างในกัน อ่ะล้างมือก่อนครับ
อ่าก่อนเข้าไปเราก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อน
โอ้โหกว้างใหญ่มากๆครับของเล่นเต็มเลยอ่ะ เอาไปเลยไปเลยโอ้บ่อบอลครับบีมว้าว โอ้โหกระโดดลงบ่อบอลไปแล้วมีโหนสลิงด้วยบีม รอรอตรงนี้นะ อ่า เกาะแน่นๆเกาะแน่นๆเกาะแน่นๆ หนึ่งสองสามมาเลย โอ้ <laughs> โอ้ปีนหน้าผาจำลองครับว้าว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  แม่บีก็ปีนได้นะเพราะว่าตัวไม่ใหญ่ ไหนปีนแข่งกับแม่สิ
นี่ไงเขามีปุ่มให้กดค่ะ
อ๋อถ้าถึงกดปุ่มเออฝึกความแข็งแรงนะครับฝึกความแข็งแรง ยากแค่บีเพราะว่ามันมันเหมือนแบบมันนูนออกมานะ ขาขาอ๋อ ขาบีมสั้นไงเหยียบไม่ได้ มันจะถึงว่าอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว โอ้ไม่ถึงครับไม่ถึง ปีนหน้าผาไม่สำเร็จเรามาเล่นสไลเดอร์ดีกว่านี่ต้องขึ้นทางนี้ครับบีม ลุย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 
ป๊าหนูป๊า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 แม่ตายอ่ะ
อะไร ว้าวโอ้โหมีมุดอุโมงค์ด้วยครับ บีมมุดไปสิมุดไปเออนั่นแหละแต่ป๋าไม่มุด
อุโมงค์ตะข่ายครับ
ใช่อุโมงค์ตะไคร่ โอ้
จะไปถึงไหมจะไปถึงไหม
ถึงไหมครับถึงไหมครับ โหบีมมาไปง่ายเขาแค่เดินก้ม
แม่ไม่มุดครับแม่ไปทางนี้
ๆอ๋อมีอีกทางหนึ่ง โอ้โหโห บีมข้ามไปแล้วครับ แม่บีตามมาติดๆครับบีมมาเร็วบีมมาเร็วหนีแม่ก่อนเลยเร็ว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 ลงมา เออ กระเด้งกระเด้ง กระเด้งมากระเด้ง อ่าเมื่อกี้แม่ใช้เส้นทางนี้ในการเดินครับนี่ อ๋อเป็นอะไรโอ้โหนี่ป้าต้องเดินผ่านสะพานไม้อย่างนี้เลยอ่ะบีมโอ้โหโอ้โหโอ้โหทางลัดครับทางลัด ไหนดูสิกระเด้งยังไง เอาแบบว่าแรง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  แรงแรง โผมาแล้วครับป๋าบอกว่าให้เอาแรงๆบีมบอกเจ็บตูด เดินเสียศูนย์ไปแล้วครับตอนนี้ นี่ไง เกี่ยวแล้วมันไปลงตรงไหน โอ้ไปแล้วไปไหนอะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ลงไปข้างล่างตรงนี้แม่บีจะลง ไหลหรือเปล่า โหยังไหลอะไหนป๋าลงมั่งฟิลเป็นไง โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มาแล้วครับตอนนี้เรามาอยู่ตรงลานลานให้วิ่งแล้วมีลูกบอล เขาเล่นไงครับตรงนี้เล่นไงครับ ลูกบอลข้างข้างบนนี่คืออะไรกระโดดกระโดดต่อยเหรอ ไปลุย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  ไปโพไหนดูสิ แม่บีตามไปแม่บีตามไป <laughs> มีสองแยกครับซ้ายกับขวา
สไลเดอร์สไลเดอร์
สไลเดอร์เหมือนกันเหรอแล้วฝั่งเนี้ย อ๋อฝั่งนี้เป็นบันไดเดินขึ้น เอาไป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  ไม่ต้องแรงมากนะครับ โอ้ทำไมแม่บีนี่แรงกว่าบีม โอ้กระเด้ง
แม่ตัวหนัก
<laughs> โหบีได้เหงื่อเลยอะ เหมือนเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งอ่าบอลลอยบอลลอยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนอ้าวโดนแล้วโดนแล้ว อ่ะออกมาดิออกมาดิออกมาดิออกมาออกมามา อ่ะบีมป้า ไม่โดน เอ้โดนแล้วโอ้ แจ๋ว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  อันนี้มันอันนี้มัน โอ้ลูกบอลลอยได้โอ้สุดยอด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 บีมขึ้นบีมขึ้นเดี๋ยวแม่ดุนให้นี่วิธีการเล่นนะครับอ่ะขึ้นมา อ่า ใช่ใช่เขาไว้ดุนอุ้ย เกือบอย่าปากกล้องสิ โอ้โหลื่นนี่บีมีที่ดึงนะเชือกอ่ะ จนสลัดโอ้โหเท่เท่เท่ เอาแล้วไปป่าแม่ทำไมแล้วใครจะดุน โอ้อันนี้ลื่นอันนี้ลื่น เฮ้ยทำไมอ๋อมันอยู่บนลูกบอลนี่ เลยลื่นอ่ะโอเคครับออกมาจากบ่อบอลแล้วครับไปเล่นตรงอื่นกันต่อเป็นแม่เหล็กหรือเปล่า ต่อเป็นรูปบีมดูรูปด้วยนะเขามีรูปให้ดูข้างหน้า เป็นแม่เหล็กไหม ตัวต่อเป็นแม่เหล็ก เขาทำสวยๆบีมทำพัง <laughs> ดูดูดูด้วยนะนี่เขาจิ้มอ๋อเขาจะเอาเตียงเตียงนอนเตียงนอนอะ ให้แม่ช่วยทำนี่นี่ไงฐานมันเก็บไว้ฐานมันเก็บไว้ อ่ะอ่ะเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับอ่ะ test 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 นอนสินอนได้ยัง ทำไมมันพังอะ
นอนแรง
บีมนอนแรงเกิน
น้องมีทิ้งน้ำหนักไปวะ
อ๋อทิ้งน้ำหนักทิ้งน้ำหนัก เป็ดเป็ด นี่อ่ะ บีบีดูดิ ดูขาเป็ดดิ
ไหน
เดินแมงหน้าดิบีมเดินแมงหน้า
นี่เราใช้ที่ถือที่ไม่ใช่ถือตรงเชือก
นี่ไงเป็ดเป็ดเป็ดกับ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  เป็ดเดินเป็ดเดินไหนแม่บีเราเอามาแข่งกับบีมสิ
หนึ่งสองสาม
อ่ะ โอ้โห
เขาลองด้วยนะ
นี่นี่สนามแข่งเป็ดเหรอสนามแข่งเป็ด กับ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 
แม่พาจระเข้ไปเที่ยว
เออจระเข้นี้เดินมีเสียงไม้
ใช้ดับกับกับกับ
กอบแกบกอบแกบกอบแกบ อ๋อนี่สัตว์เลี้ยงแม่บีเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> สัตว์เลี้ยงแม่บีเป็นจระเข้ครับไม่อยากจะรู้มาก่อน
นี่สัตว์เลี้ยงของ
อ๋อของบีมเป็นหมาเป็นหมา เดินใส่ตูดเดินใส่ตูด
จระเข้มันดุไหมอ่ะ
ดูอ่ะตรงนี้เป็นของเล่นไม้ของเล่นไม้
ไปเที่ยวกันเถอะไปเที่ยว นี่หอยทาก
จูงแล้วเป็นไง โอ้ยหัวมันพงกพงกได้ อ๋อเดินอย่างนี้ครับเฮ้ยหรือตัวหนอน
หอยทากมากกว่ากระดึงกระดึง
เหรอ
ตอนนี้เราจะพาสัตว์เลี้ยงของเราไปอาบน้ำนะคะ
อาบน้ำด้วยเหรอมีที่อาบเหรอ
ไปเลยนี่ไงลงบ่อน้ำ
นี่มันบ่อบอลนะครับไม่ใช่ที่อาบน้ำ
สมมุติว่าเป็นบ่อน้ำ
อ่าสมมุติเป็นบ่อน้ำครับอาบน้ำ
แต่เป็ดมาอยู่ก่อนแล้ว
บ่อน้ำของฉันจระเข้กระโดดตูม
เป็ดมาอยู่ก่อน
โอ้ยเป็ดน่ากินจังเลย
เป็ดระวังจระเข้กินนะเป็ด
รู้แล้ว
อุ้ยจระเข้ในบ่อมีสามตัวเลยครับตอนนี้
รู้เราเห็นเป็ดเป็ดนอนอาบแดดอยู่
มามาใจแก้วมาช่วย
อ๋อหมาใจกล้ามาช่วยเป็ดเหรอ โอ้หมาสู้กับจระเข้ไหวเหรอ ผมไม่น่าเชื่อครับหมาสู้กับจระเข้ได้ครับโอ้โห บีมจระเข้มาสามตัวแล้ว เอาหอยทากไปสู้จะสู้ได้เหรอหอยทาก <laughs> ตายตายตายจระเข้ตาย โอ้ครับตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วกิ้งกิ้งบีมเข้าไปอยู่ข้างในเออแล้วก็ผลัก อ่านั่นแหละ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  เออ แล้วก็กลับมากลับมาหันหน้าไปครั้งนึงหันหน้าไปครั้งนึงอ่า นั่นแหละแบบนั้นแหละ เออระวังระวังระวังลูกหัวทิ่มนะ
เดี๋ยวตอนนี้ป๊าป๊าจะไปดูแล้วครับผม <laughs>
นะบีมดุนไม่ได้หรอกนะ อะไรไม่มีแรงดุลเหรอ อ่า โหได้เหงื่อนะต้องใช้แรง บีบี เขาเอาเครื่องดนตรีมากล่อมบีตอนเล่นอะ ไหนเราเล่นดิ โหได้อรรถรสได้อรรถรสในการเล่นครับ มีเพลงฟังมีเพลงฟัง
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.